ค่ะ คลิปนี้นะคะจะมานะคะนำเสนอหรือว่ามาแบ่งปันนะคะในเรื่องของการจัดการกับอารมณ์โกรธนะคะ หลายๆคนนะคะก็คงจะไปฟังนะคะเกี่ยวกับเรื่องการจัดการอารมณ์มามากมายนะคะ แต่ทริคของดิฉันนะคะ ซึ่งนำไปใช้แล้วได้ผลจริงนะคะ สิ่งที่ดิฉันจะแบ่งปันก็คือ step ที่หนึ่งค่ะ คุณนะคะจะต้องอย่าโต้ตอบทันทีนะคะ เวลาที่คุณนะคะเจอคำพูดลบๆหรือโกรธใครหรือว่ามีอารมณ์โมโหนะคะในการที่คุณเป็นผู้ถูกกระทำและคุณนะคะอยากจะตอบโต้ให้คุณนะคะดึงเกมนะคะคือ stop มันก่อนแล้วอย่าตอบโต้ในทันทีนะคะให้เดินหนีออกจากสิ่งแวดล้อมนั้นหรือเดินหนีออกจากเหตุการณ์นั้นนะคะแล้วก็ทิ้งเวลาให้มันผ่านไประยะเวลาหนึ่งก่อนแล้วคุณนะคะอันนี้ step ที่สองแล้วคุณก็มาที่โฟกัสเปลี่ยนโฟกัสไปทำอย่างอื่นเช่นคุณเอาเวลานะคะไปทำอย่างอื่นไปทำงานอย่างอื่นนะคะหรือไปกินข้าวไปฟังเพลงหรือเดินออกไปช้อปปิ้งไปซื้อของไปทำอะไรก็ได้ที่ไม่ให้อยู่ใน environment นั้นหรือจุดนั้นที่เป็นสิ่งแวดล้อมเดิมๆให้คุณเอาตัวเองออกมาแล้วไปทำอย่างอื่นแล้วพอคุณไปทำอย่างอื่นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะเพลิดเพลินนะคะไปกับอารมณ์ใหม่ของคุณที่คุณจะโฟกัสนะคะแล้วก็โลดแล่นไปใน เรื่องราวของคุณนะคะทำให้คุณนะคะคลามดาวลงแล้วเมื่อเวลาผ่านไปนะคะมันอาจจะผ่านไปเป็นหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรือถ้าจะให้ดีเลยนะคะอย่างน้อยก็คือให้มันข้ามไปเลยค่ะเป็น สี่ห้า ชั่วโมงหรือเป็นหนึ่งวันไปเลยก็แล้วแต่ไม่ผิดไม่ถูกนะคะแล้วคุณนะคะถึงค่อยนะคะ กลับมานั่งอยู่กับตัวเองแล้วมานั่งพิจารณาตัวเองอยู่นะคะว่าคุณรู้สึกยังไงในสิ่งที่คุณเจอมาคุณจะจับตัวเองได้ว่าคุณรู้สึกโกรธแล้วในสิ่งที่คุณนะคะทิ้งเวลาผ่านไปตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างถ้าคุณนะคะตอบโต้ในตอนนั้นเลยคุณแสดงความเกลี้ยกล่อมหรือไปด่าไปว่าไปทะเลาะกัน มันก็จะไม่มีผลดีอะไรทั้งสิ้นมันก็จะทำให้เรื่องนั้นยิ่งรุนแรงหรือว่าไม่ได้ถูกแก้ไขเหมือนเดิมมันก็จะบานปลายไปแต่ถ้าคุณนะคะ กลับมานั่งแล้วมาพิจารณาในตอนที่คุณนะคะ เลิกคิดแล้วหรือคุณหายโกรธหรือมันไม่มีอารมณ์เหล่านั้นแล้วนะคะคุณจะมองเห็นตัวเองเลยว่าก็ดีแล้วที่คุณไม่ตอบโต้หรือคุณไม่พูดอะไรในตอนนั้นเพราะมันจะดึงนะคะอารมณ์ทำให้คุณได้มองเห็นตัวเองมากขึ้นและคุณก็มองเห็นนะคะอารมณ์ของคนที่อยู่ต่อหน้าหรือว่าคู่สนทนาของคุณมากขึ้นว่าเขาคิดยังไงอยู่นะเขาเจอกับอะไรนะหรือสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารเราสารของเขาคืออะไรเราจะได้มีเวลาพิจารณาแล้วก็มาตรึกตรองนะคะมากขึ้น พอคุณได้ตรึกตรองนะคะแล้วพิจารณานั้นมันพอคุณได้นำมันมาตรึกตรองและพิจารณาแล้วนะคะคุณก็จะรู้สึกนะคะ ให้ให้แปลเปลี่ยนมันนะ เป็นการเข้าใจเขา ให้มองว่าอ๋อที่เขาเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาอาจจะเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้มา หรือว่าเขาอาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ เขาก็เลยพูดแบบนั้น เขากำลังพูดอยู่ในอารมณ์โมโหนะ ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เขาพูด เขาจะพูดให้เรามันคือสิ่งที่เป็นจริง หรือไม่จริงอะไรยังไง เขาอาจจะพูดจากอารมณ์โกรธ แล้วโดยส่วนใหญ่คนที่มีอารมณ์โกรธ ก็มักจะพูดอะไรที่มันไม่ดีหรือเสียเสียหายหายออกมา ดังนั้น คุณจะเริ่มเข้าใจเขามากขึ้นนะคะ ให้มองไปที่เขาแล้วก็เข้าใจนะคะ สิ่งที่เขาเป็นว่าเขาเป็นเพราะอะไร ให้มองไปที่เบื้องหลังการกระทำของเขา แล้วคุณก็มาดูที่จิตใจตัวเองว่า คุณควรจะโกรธกับสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่า เช่นสิ่งที่เขาพูด มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นจริงที่คุณเป็นมันจริงๆก็ได้ คุณก็นำมาพิจารณาว่าแสดงว่าสิ่งที่เขาพูดมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายหรอก บางอย่างมันก็มีเหตุนั่นแหละ คือคุณก็เป็นคนแบบนั้นจริงๆแหละที่เขาว่าให้คุณมา มันก็คือความจริงส่วนหนึ่ง หรือสอง ถ้ามันไม่เป็นจริงก็ให้คุณนะคะ ใส่ความหมายใหม่ว่าเขาพูดเพราะเขาโกรธ คนโกรธจะพูดอะไรก็ได้ ที่ทำให้เขารู้สึกสะใจ ทำให้เขารู้สึกแบบพูดแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้ว่าให้เราแล้วเขาจะมีพลังแบบนี้ คุณก็ไม่ต้องไปตกเป็นเหยื่อของคำพูดนั้นเขา แล้วคุณก็บอกเออมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เขาไม่ได้หมายความแบบนั้นจริงๆหรอกให้คุณคิดแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไป หรือถ้าอันไหนมันเป็นจริง คุณต้องมองแบบเป็นกลาง เปิดใจกว้างแบบเป็นกลาง แล้วมองว่าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ส่วนหนึ่งคุณต้องกลับมาพิจารณาแล้วมาปรับปรุงแก้ไขในการเป็นของคุณให้มัน work และคุณจะไม่กลับ คือคุณจะไม่ไปทำสิ่งนั้นให้มันเป็นสิ่งนั้นอีก พูดง่ายๆคือปรับปรุงตัวเอง และคุณก็จะมีความเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณจะเข้าใจคู่สนทนาคุณมากยิ่งขึ้น อันนี้คือ step ต่อมานะคะ และ step สุดท้ายก็คือการที่คุณนะคะ เป็นแบบนั้นแล้ว คุณก็มาวิเคราะห์ว่าคุณควรจะพูดกับเขาแบบไหน แต่คำพูดที่คุณจะพูดไปในในการสุดท้ายที่คุณได้ตกผลึกและทบทวนทั้งหมดแล้วนี่หนึ่งละค่ะ เมื่ออารมณ์เย็นลง สิ่งที่คุณพูดมันไม่ได้อยู่บนอารมณ์แล้ว มันจะกลายเป็นการพูดด้วยเหตุและผล และการพูดของคุณ มันจะซอฟต์ลง มันจะซอฟต์ลง และมันก็จะเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นนะคะ อันนี้คือ step ที่หนึ่ง และ step ที่สองนะคะ ก็คือคุณจะกลายเป็นการที่คุณพูดมันจะถูกกรองก่อน พอคุณกรองก่อนเนี่ยอะไรก็ตามที่คุณกรองแล้วกรองอีกนะ เวลาที่พูด คุณจะพูด อะไรก็ตามที่คุณพูดมาจากการกรองแล้วนี่ มันจะกลายเป็นคำพูดที่ soft ลง จริงไม่จริงคะ คุณจะพูดด้วยเหตุผล เป็นเหตุเป็นผล และสิ่งที่คุณพูดมันจะถูกกลั่นกรองแล้วว่าคำตอบที่คุณควรจะไปตอบเขา หรือสิ่งที่คุณควรจะไป reaction กับเขาอ่ะ มันก็จะถูกกรองแล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่ ควรจะทำแบบนี้ มันก็จะไม่ทำให้เหตุการณ์นั้นมันรุนแรงหรือเลวร้ายไปมากกว่านี้ เหตุการณ์มันก็จะ soft ลงหรือคำพูด wording ที่คุณไปพูด คุณก็จะไปพูดให้มัน soft ลง แล้วจากการที่คนที่เขาร้อนหรืออารมณ์เขาไม่ดีอยู่แล้ว เวลาที่คุณนะคะไม่ตอบโต้ในทันที เขาห่างออกไปเป็นวัน หรือหลายๆชั่วโมงที่คุณทิ้งช่วง มันก็ทำให้เขาได้กลับไปคิดกับตัวเองและไตร่ตรองกับตัวเองเหมือนกันว่าสิ่งที่เขาทำไปเมื่อกี้มันแรงเกินไป หรือว่าเขาไม่ควรจะใช้อารมณ์กับคุณหรือไปพูดแบบนั้นออกมา มันก็เลยจะทำให้นะคะ เขาและคุณก็จะอยู่บนพื้นฐานของการที่แต่ละคนก็คือทิ้งช่วงให้กันคนละหนึ่งก้าวคือคุณก็ถอยหนึ่งก้าวเขาก็ถอยหนึ่งก้าว ไปอยู่ในจุดของตัวเอง แล้วก็มองมาที่เหตุการณ์นั้น แล้วทุกคนก็เย็นลงเย็นลงนึกออกไหมคะ พอคุณนะคะมา reaction หรือมาตอบหรือมาพูดอะไรกับเขาปฏิสัมพันธ์ในครั้งต่อมา มันก็จะทำให้บรรยากาศดีขึ้น แล้วสิ่งสารที่คุณจะสื่อมันก็จะอยู่บนสติมากขึ้น ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ทุกอย่างนะคะ ในชีวิตของคุณเกี่ยวกับอารมณ์ความโกรธ การโมโห การปะทะสังสรรค์ การว่าให้กันสาดเสียเทเสีย หรือการที่โกรธแค้นกันต้องมาตบตีกันต้องอะไรต่างๆแบบนี้ มันจะลดลงหรือมันจะลดน้อยถอยลง และในที่สุดเมื่อคุณทำมันบ่อยๆ ทำมันบ่อยๆ จนกลายเป็น skill คุณก็จะสามารถปรับจูนอารมณ์ของคุณได้ และจัดการกับอารมณ์โกรธของคุณได้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วในที่สุดนะคะ คุณจะจับสติตัวเองได้เสมอเวลาที่คุณโกรธหรือใครทำอะไรกับคุณ เวลาที่คุณจะตอบโต้ คุณจะดึงตัวเองกลับมา แล้วคุณก็จะตั้งสติ แล้วคุณก็จะถอยห่างออกมาอีกนิดนึง แล้วก็มาเปลี่ยนโฟกัสไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วคุณก็กลับมารีวายนะคะ เหตุการณ์ต่างๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดูว่าเขาทำไมถึงทำแบบนี้ ต้นเหตุมาจากอะไรดูจิตใจของคุณมองเข้าไปข้างในของคุณ แล้วค่อยกรองมัน แล้วก็มา react ด้วยเหตุการณ์หรือคำพูดหรือการกระทำที่มัน soft ที่สุด สุดท้ายนะคะ การที่คุณจะมีความสัมพันธ์กับผู้คนมันจะดีขึ้น การจัดการอารมณ์คุณจะดีขึ้น คุณจะพัฒนาทั้งวิธีคิดและการเป็นของคุณในความสัมพันธ์หรือการจัดการกับอารมณ์ของคุณได้ดีขึ้นทุกๆเรื่องค่ะ ลองนำไปทำกันดูนะคะ ถ้าเห็นว่าดีเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์นะคะ ในการบริหารจัดการอารมณ์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็เรื่องแบบนี้นะคะ สามารถเรียนรู้ได้นะคะ ที่ คอร์สฟรีของดิฉันก็คือสั่งจิตพิชิตความสุขนะคะ ทักไลน์แอดที่ดิฉันได้ให้ไว้นี้มาเลยนะคะ แล้วก็เรียนฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วก็ถ้าอยากปรึกษาปัญหาหรืออยากปรึกษาอะไรทักไลน์แอดดิฉันมาได้นะคะ สามารถพูดคุยกันได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเช่นกันค่ะ ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ตั้งใจฟังแล้วก็ ยังไงก็ติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด See First เพื่อที่จะรับการแจ้งเตือน แล้วก็รับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กับดิฉันได้ตลอดค่ะ เพราะ Vibration ดีๆ คลื่นอาหารดีๆซับคลื่นสมองดีๆนะคะ อาหารดีๆแบบนี้นะคะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นมีได้ที่ช่องนี้ค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ